สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับครัวสากใหญ่ Channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า ผักดอง หอมดองหรือว่าส้มผักนะครับ สำหรับวันนี้เราจะ มี ใส่กะหล่ำปีด้วยนะฮะ กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีนี้เราใช้ประมาณ หัวโลหนึ่งหั่นเป็น4ส่วนนะครับแล้วเอาแกนมันออกส่วนไอ้ตัวต้นหอมเนี่ย เราใช้ประมาณ2กิโล2กิโลจะเป็นในส่วนของหัวมันแล้วก็ใบมันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะใช้ เกลือใส่เข้าไปที่ต้นหอมนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการเราต้องคั้นเอาน้ำ ที่มันเหนียวๆของต้นหอมนี่ออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลา ถ้าเราคั้นแล้วทำเลยเนี่ย มันจะเป็นน้ำเหนียวๆนะครับมันไม่น่าทาน นะครับผม ซึ่งวิธีการก็คือ เราจะใส่เกลือแล้วขยำล้างมือให้สะอาดก่อนนะฮะแต่อันนี้เราจะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าเราทำไว้กินเองในครอบครัวนะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงนะแล้วก็จะคั้น ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าเอาไปทำไว้กินง่ายๆในครอบครัวได้ นะครับ เราต้องคั้นจนให้น้ำยางมันเป็นเหนียวๆออกมานะครับ น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว จะเป็นน้ำ เนี่ยน้ำยางจะเริ่มออกมา เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าให้น้ำที่เป็นยางๆเนี่ยให้มันออกนะฮะ แล้วเราก็ จะเอามาคั้นใส่กับตัว กะหล่ำปี ที่เราหั่นไว้นะครับแล้วก็ขยำแล้วก็ปรุงรสนะครับ แล้วก็ปรุงรสก็อันเป็นอันเสร็จนะ แต่ตอนนี้เรามาคั้นหอมกันก่อนนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว หอมเราที่คั้นเราก็ได้ที่แล้วเพราะมันจะมีน้ำเหนียวๆออกมาแล้วเดี๋ยวดูสังเกตดู นี่ครับน้ำนี่เราต้องเอาไปล้างประมาณสัก2น้ำเพื่อให้มันหายเหนียวเลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่านะครับ เราไปกันเลย โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมาล้างน้ำยางที่มันเหนียวๆออก พอเราล้างไปนะครับสังเกตว่า ต้นหอมเรามันจะใสเลยนี่มันน่าทานมากนี่นะครับ ถ้าเราไม่ล้างนี่มันจะเป็นน้ำเหนียว โอเคนะครับตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันว่านี่หน้าตามันจะเป็นยังไงหลังจากล้างเสร็จแล้วนี่ใส่ติ้ง น่าทานมากนะครับ เสร็จแล้ว น้ำเหนียวออกมาละ ต่อไปเราก็จะ วิธีการ ใส่ กะหล่ำปลีเข้าไปนะฮะ เราจะขยำรวมกับกะหล่ำปลีไปเลย เราจะใส่พร้อมกันไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำให้มัน เข้ากัน พอยุบๆหน่อยนึงก็โอเคแล้วนะฮะกะหล่ำปีไม่ต้องแหวกมาก
พอแล้วเหรอ
เริ่มจะได้ที่แล้วนะ น่าทานมาก เสร็จครับนี่ขยำได้ประมาณนี้ เราก็จะปรุงรสละเรามาดูว่า เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมี เกลือ มีผงปรุงรสนะฮะ ผงชูรสอันนี้เป็นรสดีนะครับส่วนนี้เป็นน้ำตาลนะครับผม เราก็จะใส่ รสดี ดีได้ใส่ประมาณ ช้อนหนึ่งนะฮะ ประมาณช้อนนิดๆ
ช้อนครึ่ง
แล้วก็มี ผงปรุงรสสักครึ่งช้อนด้วยปริมาณผักขนาดนี้ แล้วก็เกลือ นี่ประมาณสักครึ่งช้อน เราสามารถชิมได้นะฮะ ชิมปรุงรสได้ แต่ถ้าเราใส่เค็มมากมันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ น้ำตาลสักช้อนนึงก็พอ ใส่น้ำตาลเยอะมันจะเหนียวกลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ใส่เยอะ แล้วก็ตามด้วย น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี่ประมาณแก้วนึง แล้วก็ขยับ หรือถ้าใครจะใส่เป็นแบบว่าใส่ข้าวสวยก็ได้นะครับ ข้าวสวยแต่ว่าข้าวสวยนี่ต้องเย็นแล้วนะฮะ
ข้าวสุก
ใช่ข้าวสุก จะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้ น่าจะเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปใส่กระปุกนะฮะคั้นเสร็จแล้วใส่กระปุกแล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอก
กินได้เลย
อุณหภูมิห้องประมาณ4ชั่วโมงมันก็จะเริ่มจะเปรี้ยวนิดๆละ ถ้า6ชั่วโมงไปนี่ก็จะเป็นแล้วก็คือเปรี้ยวแล้ว เราก็สามารถ เอาใส่ตู้เย็นไว้ทานได้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาใส่กระปุกนะครับ กระปุก โอ้นี่เยอะมากน่าจะเต็มพอดี เราต้องกดให้มันแน่น เวลาเราใส่ไปแล้วนะ จริงๆแล้วถ้าใครจะกินก็เอาไปกินได้เลยเอาไปทานได้เลยนะครับ กดให้มันเสมอกันนะครับ ส่วนน้ำที่เราคั้นก็ค่อยเททีหลังครับกดให้มันไอ้นี่ก่อน เริ่มมา ปิดฝา ปึ๊บเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนี่ครับง่ายๆ เป็นเมนูที่แบบว่าสามารถ ทำได้ทานอยู่ที่ห้องแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครัวสากใหญ่ Channel ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ